วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox map ทดลองเอา Skibidi Toilet หรือว่าฝั่งพันธมิตรเอามาสู้กันนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันมีเรื่องน่าเศร้านะครับ แต่ว่า คลิปเมื่อกี้เนี่ยผมอัดไปแล้วนะ แต่ว่าผมไม่อยากเอาลงอ่ะ กลัวมันเหลืองหรือเปล่าไม่รู้นะ กลัวท่านผู้ชมดราม่าด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเศร้าในชีวิตจริงนะครับก็ไม่อยากพูดมากหรอก เดี๋ยวเหลืองอีก มันมีอยู่นะครับ map หนึ่ง ผมเล่นก่อน ยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนที่ยูทูบเบอร์ทุกท่านเอามาลงนะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าผมจะอัดคลิปลงแบบนี้ตั้งแบบ ตอนป.4 แล้วนะ ตอนนี้ป.5 จะขึ้นป.6 แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นตอนไหน แต่คือปีนี้แน่นอนนะ ที่รู้ๆนะครับ มันจะมี map หนึ่งนะที่แบบมันเป็นแบบเอาไว้ล่อนแพแบบป้องกัน Skibidi โจรสลัดมาโจมตีแพฝ่ายพันธมิตรอะประมาณนั้นอะนั่นแหละแต่ว่า map นี้ก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับเขา ลองเอาแบบต่อสู้มาให้เราดูว่าใครจะชนะอะไรยังไงผลการแพ้การชนะจะเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น อยากให้ท่านผู้ชมรู้ก่อนนะครับ ก็เลยมาเล่นแบบนี้ก่อนอย่าไปเล่นตัวเกมจริงนะ จริง ๆ เกมนี้ผมเคยเล่นอยู่ ไม่ใช่ใน map ที่ผมเหยียบอยู่นะ map นั่นน่ะที่ผมบอกไปอ่ะ เอาชีวิตรอดกลางแพของฝ่ายพันธมิตรอ่ะนั่นแหละ ผมเล่นก่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ แล้วก็เล่นตั้งแต่เวอร์ชันแรกด้วย ซึ่ง เกมมันก็ยังแบบไม่ค่อยสนุกนะตอนนั้น แต่ก็สนุกแหละแต่ก็ช่างมันนะครับ ผมเปิดเสียงเกมสักสองนะ เสียงเพชรมันดังแต่ว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วย อันนี้คือเปิดกราฟิกด้วยนะ โอเค เอาว่านี่ตัวเริ่มต้นที่เราจะได้ก็คือ Cameraman นะครับ ของใน map อะไรอ่ะ เอาชีวิตรอดในเรือของฝ่ายพันธมิตร นี่ Cameraman ตอนนี้ผมเลเวล1มันมี Skibidi มาให้อันนี้คืออะไรหัวชักไอหัวนั่นเหรอ หัวโถฉี่อ๋อนี่ไง จะมีแบบล้างหมด map แล้วก็เปิดสตาร์ทในต่อสู้ แบบมันทำ map มาให้เราแบบหนึ่งหนึ่งว่าใครชนะเฉยๆนะครับ กราฟิก3ก็พอมัน lag โอเค เริ่มการต่อสู้ มาแล้ว ผมว่า Cameraman ชนะนะ โอ้โห บางขนาดนั้น เล่นก็ยิ่งได้เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาแบบ อ่ะลองเอาโถฉี่สักสองโถ น่าจะไหวนะ โอเค ถ้าไหวอย่างนั้น ท่านผู้ชมรู้ไหมทำไมเสียงผมแบบเหมือนแคบลงอ่ะ เพราะว่า ผมพิงกำแพงไง บางทีก็นอนเสียงมันก็เลยอาจจะเป็นแบบไม่ปกติ เพราะฉะนั้นนั่งดีกว่านั่นแหละเสียงมันจะได้เต็มๆนะ โอเค มาเดี๋ยวเรา stop การต่อสู้ไว้ก่อน แล้วก็เอาโถฉี่มา มันเว้นๆกันหน่อย โอเคมาสามตัวผมว่าไม่น่าไหวแล้วนะ เลือดก็เหลือน้อย มาสู้มัน จัวจัวจัวโอ้โหโดนลุมอ้วอืออือจะไหวไหม Speakerman ถือปืนตูม โอ้ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอา Cameraman มาด้วยแล้วกัน โอเค ถ้าเราเสกแบบคนละฝ่ายอะไรเงี้ย โอ้ตีกันด้วย ยิงมัน ตูม ตูม โอ้โหแล้วยิง ฟันมัน โอ้โห โอเค เกมมาประมาณนี้นะครับ ไหวไหมเอ่ย น่าจะไม่ไหวนะฝ่ายพันธมิตร อันนี้ Skibidi แบบตัวธรรมดานะครับ โถฉี่คืออ่อนสุด แต่ว่าไว ชัว ชัวโอเค ไหวไหวไหว นี่ไง unit อ๋อมี unit ฟรีมาด้วยนะครับ เราเอาโถฉี่ออกไหม แล้วก็ใส่มาเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ ใส่มาเป็น Spider Speaker แล้วกัน ในเมื่อมันฟรี Large Toilet โอ้โห อะไรต่างๆเนี่ย Bomb Toilet ระเบิดเหรอ อันนี้ Big TV ทำไมเมื่อกี้มันโหลดอ่ะ สงสัยไม่ได้โหลด TV Woman นี่ไง เริ่มโหลดแล้ว มันโหลดไม่ทัน โอ้มีหลายอย่าง ไททันก็มี ไททันเนี่ยผมว่าผมจะซื้ออยู่ โอ้โห โหลดช้าแต่ไม่เป็นไร เนี่ยไอตอนโหลดช้าๆผมไม่อยากเอาลงนะ มันแบบ มันดูแบบน่าเกลียดสำหรับผมอ่ะ นั่นแหละ เจอกับ Spider Speaker ฝั่งตัวเองดูซิว่าจะไหวไหมไม่น่าจะรอดนะ โดนเครื่องเสียงแล้ว โอ้โห ดูเบามาก ถึงข้างหลังไหม ไม่ถึง จริงๆไอซีรีส์มันต้องถึงไม่ใช่เหรอ โอ้แต่ Spider Speaker ก็แทบสู้ไม่ไหว ฮะ สู้ไม่ไหวเหรอ Spider เหมือนจะแพ้นะครับ โอเคเรียบร้อยแพ้ไปแล้ว อะไรเนี่ย Skibidi อะไร โอ้โห มีปืนด้วย มีอะไรแปลกๆด้วย TV Man ต้องมาแล้ว โอ้ปล่อยคลื่นอะไรเนี่ย โอ้โห สู้ไม่ไหวเลย มา Spider Speaker มาด้วย โอ้ มันโหดนะตัวนี้ เดี๋ยวเราสองตัวนี้เดินติดกัน โอ้ไม่ไหวแน่เลยเนี่ย โอ้ตูม โอ้โดนเละๆเลย unit เด็กแค่นี้มันก็ยังจะแพงอีกนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแพงไปทำไม เอาว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อไททันดีกว่า ถามว่าสนุกไหมก็ไม่ได้อะไรมากครับ ขอซื้อเป็น ไททันอะไรดี Titan Speaker แล้วกัน แฟนคลับ นี่ไง มาแล้ว Titan Speakerman เอาตัว Spider Speaker ออกไหม หรือว่าไม่ต้องเอาออก Cameraman ก็ไม่อยากให้น้อยหน้า เอา Cameraman มาอยู่แทน Spider Speaker แล้วกัน เพราะว่ามันเบาหวิวไง ไม่ได้แรง โดนแน่ ไม่ต้องมาดอมดอมเย็ดเย็ดของแท้แท้วะนี่โดนแน่ โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้โห โหดเหลือเกิน เอาตัวอะไรมาสู้ Titan Speaker ได้เนี่ย ลุมใช่ไหม เจอกับฝ่ายพันธมิตรตัวเองหน่อย ลูกน้อง จุ๊บ มาเยอะๆ มากันเยอะๆ มากันเยอะๆ ไม่กลัว อุ้ยอุ้ยเลือดลดอยู่ ไอเส้นดำๆข้างล่างคืออะไร อ๋อ map ตี เอาวะ เถื่อนเถื่อนเถื่อน เป็นไงเป็นไง แบบด้านล่างมันเหมือนในพื้นแบบฟอบบ้าเลยฮะ แค่ unit พวกนี้ยังจะเอามาเป็น Robux นะ ผู้พัฒนาแบบนี้ก็หาเงินซะเหลือเกิน Skibidi บอกโอ้ซื้อแต่ท่านซื้อพวกข้าบ้างสิ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอย่าพึ่ง เอาไว้ก่อนอย่าพึ่งน้อยหน้าดิ Speaker Titan อยู่นี้ เจอกับ Titan Camera หน่อย น่าจะไม่ไหวนะเลือดมันลดแล้ว ตูมโอ้โห มันจะไปไหวได้ไงเนี่ย เลือดมันลด Titan Speaker จะบางกว่านะครับ แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยร่างแรก2ตัวเนี้ย ก็คือ Titan Speaker ชนะขาดเลยนะครับ โอ้โหโดนแล้ว น้ำแสงหน้าอกเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเอาใหม่นะ มันเลือดมันไม่สูสีไง ตัวแตก เอา Titan Speaker มันฝ่ายแดงดีกว่าเพราะว่าตัวแดงไง นี่ แล้วก็ Titan Camera มา ฝ่ายฟ้าเหมาะเลย มาเริ่มตรงนี้ ท่านผู้ชมอาจจะว่าเฮ้ย Titan Speaker ได้เปรียบมันยิงไกลได้ ก็จริงอะแต่ว่า ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยดิศัตรูมันก็จะโผล่จากระยะไกลไม่ใช่เหรอ จะมาโผล่ระยะประชิดได้ไงโอ้โหเอาวะ Titan Speaker ต้องชนะให้ได้ โอ้โห ทำไมแรงเนี่ย Titan Speaker เดี๋ยวในซีรีส์มันมี skill แบบ เตะต่อยไม่ใช่เหรอ คล่องแคล่วว่องไวไม่ใช่เหรอแต่อันนี้อะไรยิงแต่ปืน เรียบร้อยตัวแตก ไปยิงแต่ปืนมันก็สู้ไม่ไหวเสีย แกต้องเจอกองทัพมหาบาลัยร่วมมือกับ Skibidi ละ ตูม ตายแน่ๆโอ้โห ลำแสงมันแรงนะ ไม่โอ้ต่อยมาตู้เรียบร้อย โดนแล้วไง เป็นไงล่ะกองทัพหงกา เออฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อกี้นะแกต้องเอาใหม่นะเว้ยมันไม่แฟร์เลยอ่ะข้าโดนลุมพอดีผมเจ็บคอนะครับต้องขออภัยด้วยมาเริ่มเลย มาแต่นั่นก็ไม่ล่าไปเรียกลูกน้องมาโอ้โหไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์โอ้โหโดนเผา ไม่ไงยิงบอกเลย ไม่ มันจะไหวไหมล่ะ โอ้ยโดนเผาอย่างรุนแรง เอาวะ1-2ในซีรีส์มันโหดกว่าไม่ใช่เหรอ Titan Speakerman ทำไมเงี้ย เฮ้ยสูสีป่ะ เลือดสูสีนะตอนเนี้ยโอ้โห น่าจะไม่สูสีแล้วยิงทีละ100ใช่ไหมน่ะ รีบฆ่าเลยวู อีก โอ้ นิดเดียวก็ฆ่าไม่ได้ ถ้าฆ่าไม่ได้อย่างนั้นก็ส่ง TV Man เนี่ยก็โดนต่อยตายอีก มาดิ ต้องฆ่าให้ได้อะวันเนี้ย ตายแน่ๆบอกเลยวันเนี้ย แกต้องตาย อะไรเนี่ย last boss นึกว่าเอากล้วยมา มันมีไททันร่างอัปเกรดที่ซื้อด้วยแบบไม่ใช้ Robux ไหม โอ้ไม่มีสักตัว ก็จะหาเงินไปไหนเนี่ยโอ้ย ตัวโปกๆยังจะแบบโอ้โห ยังจะขี้เหนียวอ่ะโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องจัดเซตก่อนดิ โอเค ในเกมจริงผมเคยซื้อ Titan Speaker กับ Titan TV อยู่เพราะว่าผมมองว่า Titan Camera มันกากแต่พอได้มาเกมทดสอบเนี่ย รู้แล้ว โหด เอาว่าเดี๋ยวต่อไปซื้ออะไรดี เฮ้ยเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า Last Toilet เอาไว้ตรงไหนล่ะ เอาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วช่องที่4เอาไว้ตัวไหน Skibidi ผู้หญิงไปแล้วกันอะ ลอง เคลียร์ map ก่อนเดี๋ยวขอ1-1กับ Skibidi ได้ไหม อันนี้อะไรเนี่ย Skibidi ธรรมดา vs Skibidi หญิง Skibidi หญิงชนะมีปืน ไม่ไง โอ้โหนึกว่า G-Man แก มา Titan TV Man ปิ้งมาแล้วเรียบร้อย ว้าข้าจะสาดลำแสง ข้อหาแกโหดเกินไปเพราะฉะนั้นแกต้องโดนลุม โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว จังหวะนี้ยังไงครับ พ่นลำแสงหน้าอกใส่ด้วย นี่ไง ต่อยกันแล้วครับ กลัวว่ะ แต่ถ้า Speaker น่าจะแตกก่อนนะไปแค้นอะไรมาไหมเนี่ย ว่าลืมในซีรีส์ตอนนั้นยังแบบเป็นพรรคพวกกันดีๆอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้กลายมาเป็นพรรคพวก Titan TV แล้ว ลอง1-1กับ Titan TV ดูอะ เป็นยังไง มันไม่สมศักดิ์ศรีอันนี้เลยว่ะ สีมันอะ โอเคมา เอาใกล้ๆนะเดี๋ยวว่า Titan Camera เสียเปรียบ โอ้โห What บางกว่า Titan Speaker อีกฮะ ในซีรีส์เนี่ย Titan TV มันเก่งสุดไม่ใช่เหรอร่างไหนก็ตามอ่ะยกเว้นร่างอัปเกรด 2.0 นะอันนั้น Titan Camera กินขาด โอ้ไม่ ทำไม แกต้องได้อันดับหนึ่งเป็นไปไม่ได้ ในบรรดาร่างอัปเกรดอะ Titan Speaker กากสุดแล้ว น่าจะ 2.0 แต่ว่าไม่นับ 1.0 แล้วก็ 3.0 นี่ไม่นับร่างข้างนะนั่นแบบโคตรเก่งเลย แซง Titan Camera ด้วยซ้ำอะบอกเลย พี่แดงกับพี่ม่วงครับ 1-1 ผมคิดว่าพี่ม่วงน่าจะแพ้นะ ดูจากเลือด เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ พี่แดงก็โดนลำแสงแดง เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะมันไม่มีตาไม่ใช่เหรอ มันไม่สมกับหลักฟิสิกส์ โอ้ไม่พี่แดงอย่าเพิ่งตาย พี่แดงต้องชนะพี่ม่วง อย่าเพิ่งเฮ้ยฆ่าพี่ม่วงให้ได้ โอเคฆ่าได้ ก็อันดับ2ไปละดีละ ระบายออกดิ รออะไร ยังไงดีเอ่ย ก็ไม่มีอะไรให้เล่นมากนะเกมนี้ก็ไปทดสอบไปเฉยแหละ น่าจะมี โอ้โห อาจจะมี EP เดียวก็เป็นได้ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็น 1-1 กันแล้วกันโถส้วม สองตัวนี้ใครจะชนะ ผมคิดว่าไอตัวนี้ชนะ ดู ว่าแล้ว เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปหนึ่ง แดงหรือน้ำเงินครับมาเริ่มแล้วแต่มีการสลับให้ไททันแต่ละไททัน ไม่ได้สู้กันเองนะแต่ว่าสองคนนี้ได้สู้กันเองนะเพราะว่าเขาอยู่กึ่งกลาง เขาต้องสู้กันเอง อาจจะตายคู่ก็เป็นได้ โอ้แต่ว่านี้ไม่เหลือแน่ๆเรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โห มันเหมือนมันสลับกันอะโอ้แตกแล้ว เอาวะ 1-1ผู้ที่อยู่รอด ตุ๊บ มันก็อาจจะแล้วแต่การออก skill ไม่งั้นก็อาจจะแล้วแต่เลือด แต่ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ย อาจจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าดูจากปริมาณเลือดแล้ว ได้ชนะครับเรียบร้อยสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะครับไอ้แดงแพ้ เว้อ คิดว่าแกจะชนะได้เหรอแกต้องมาเจอพวกฉันอีกจะกล้ามาเลยโซอี้ นี่เนี่ย โอ้โห พอเลยพอเลยผมเจ็บคอนะครับต้องอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะอันนี้ผมเจ็บคอผมจะอัดคลิปไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าผมมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกันนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วไม่ต้องมาระเบิดเลยหยุด